สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมผม KPCP นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมารับชมลักษณะการต่อ นะครับ สายไฟของตัวมอเตอร์นะครับผม ที่เราจะทำการสตาร์ทนะครับผม เพื่อนๆก็เคยได้ยินนะครับก็คือการสตาร์ทแบบสตาร์และการสตาร์ทแบบเดลต้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมารับชมว่าการต่อแบบสตาร์และเดลต้านะครับเป็นการต่อในลักษณะไหนนะครับผม แต่ว่าก็จะมีการสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้าด้วยนะครับผม โดยปกติมอเตอร์ที่เราจะทำการสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้าเลยนะครับก็คือเป็นมอเตอร์นะครับ ตั้งแต่สิบแรงขึ้นไปนะครับผมนะครับตั้งแต่สิบแรงขึ้นไปอย่างเช่นตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือขนาดสิบแรงนะครับผม อันนี้นะครับเป็นมอเตอร์สามเฟสอันนี้ก็คือขนาดสิบแรง โดยปกติเราก็จะต่อแบบ การสตาร์ทแบบสตาร์เดลต้านะครับผมนะครับโดยปกตินะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ก็คือผมจะพาเพื่อนๆมาลักษณะดูลักษณะการต่อว่าการต่อแบบสตาร์และเดลต้าเป็นการต่อในแบบรูป รูปลักษณะไหนนะครับผม โดยปกตินะครับขดลวด ตรงอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็คือเส้นทางด้านซ้ายมือสุดก็คือจะเป็น ยู หนึ่ง นะครับ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับผม อันนี้ก็ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง นะครับผม อ่า U V W หนึ่ง ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูลักษณะการต่อแบบสตาร์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตวางโทรศัพท์นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทำการต่อแบบสตาร์ก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือตัวเมนเบรกเกอร์สามเฟสของเรานะครับ อันนี้ก็คืออ่าผมต่อขาออกมาเรียบร้อยนะครับเส้นสายไฟ อันนี้ก็คือ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับสีน้ำตาล ดำเทานะครับผม แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม นะครับ นี่นะครับผม ลักษณะการต่อแบบสตาร์นะครับแบบสตาร์ก็คือ เราก็จะอันนี้ก็คือ ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง นะครับผม เราก็จะทำการพ่วงนะครับ ทั้งสามเส้นนะครับด้านบนนะครับคู่ด้านบนทั้งหมดเลยนะครับสามเส้น อันนี้เราก็จะร้อยถึงกัน ร้อยทั้งสามเส้นนะครับเข้ากัน แล้วก็ทำการขันล็อกนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่นะครับผม ทั้งสามเส้นด้านบนก็คือเราจะพันรวมกันทั้งหมดนะครับผม แล้วคู่ด้านล่าง ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง อ่าอันนี้เราก็ต่อตามเฟสเลยนะครับผม ต่อเข้าตามเฟส อ่านะครับเฟสที่หนึ่ง เฟสที่สองนะครับผม อ่าก็คือออกมาตามเมนเบรกเกอร์ของเราปกติเลยนะครับ อ่าแล้วก็เฟสที่สามนะครับผม อันนี้ก็คือ ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับผม อ่านี่นะครับ อ่าลักษณะการต่ออันนี้ก็คือการต่อแบบสตาร์นะครับผมแบบสตาร์ อ่าสามเส้นด้านบน ดับเบิลยู สอง ยู สอง วี สอง นะครับจะพันรวมกันทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คู่ด้านล่างเส้นด้านล่างนะครับเราก็จะเอา ไฟของเรานะครับไฟสามเฟส แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม ก็มาเรียงตามเฟสเลยนะครับ นะครับผม ยู หนึ่ง วี หนึ่ง ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม อันนี้ก็คือการต่อแบบสตาร์ นะครับผมแล้วการต่อแบบเดลต้านะครับ ผมทำการถอดนะครับ เพราะว่า บางท่านอาจจะสงสัยนะครับผม เพราะว่ามอเตอร์นะครับก็ เพื่อนๆต้องดูตัวมอเตอร์ตัวนั้นๆนะครับว่า เขากำหนดให้เราต่อในลักษณะว่าเป็นการต่อแบบสตาร์หรือเดลต้านะครับผม ทำการถอดใหม่เลยนะครับ นะครับผมต่อมาเราก็จะมาต่อแบบเดลต้านะครับผม แบบเดลต้าก็คือ W ดับเบิลยู สอง นะครับ ดับเบิลยู สอง กับ ยู หนึ่ง นะครับผมอันนี้นะครับเส้นตรงกันเลยนะครับผม เราก็จะมาพ่วงถึงกันแล้วก็ จะรวมกับเฟสที่หนึ่งของไฟของเรานะครับผม อันนี้นะครับ บนล่างรวมกันแล้วก็ ก็เฟสที่หนึ่งนะครับ แอล หนึ่ง นะครับ อ่าต่อมาก็ ยู สอง นะครับผม ยู สอง กับ วี หนึ่ง นะครับผม ยู สอง กับ วี หนึ่ง นะครับ อันนี้เราก็จะมาพันรวมกัน อันนี้นะครับ อ่าบนล่างเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ เฟสที่สองของเรานะครับจะเมนเบรกเกอร์นะครับผม อ่าต่อมาก็จะเป็น วี สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับผม วี สอง กับ ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับบนล่างนะครับ อันนี้นะครับบนล่างเหมือนกันแล้วก็ เฟสที่สามจากเมนเบรกเกอร์นะครับผม อ่ะก็มาพันรวมกัน อ่ะนี่นะครับก็เป็นการเสียเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือลักษณะการต่อแบบเดลต้านะครับผมนะครับก็คือบนล่างนะครับจะมาพ่วงต่อถึงกันแล้วก็ รวมด้วย เฟสไฟของเรานะครับผมทั้งสามคู่เลยนะครับ บนล่างบนล่างทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือลักษณะการต่อแบบเดลต้านะครับผมก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับการต่อแบบสตาร์และเดลต้านะครับผม